ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่THE PAYAKORNค่ะ สนับสนุนโดยคาร่าสกินเซรั่มวิตซี100เท่า เคลียร์ฝ้ากระวัดได้ใน 14 วัน คลิปนี้เราจะพยากรณ์ดวงชะตาครึ่งเดือนแรกของเดือนกรกฎาคม เป็นช่วงดวงชะตาของวันที่ 1-15 กรกฎาคม 2566 กันนะคะ ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทีมงานTHE PAYAKORN และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆแบบนี้ในคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ การดูดวงเป็นเพียงแนวทางและเป็นเกณฑ์ที่น่าจะเกิดขึ้น อยากจะให้ผู้รับฟังปรับใช้ให้เหมาะสมกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ รู้ไว้ก่อนป้องกันได้ทันค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะ และคิวนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีเมถุนค่ะ หากท่านใดยังไม่ทราบลัคนาราศีเกิดของตัวท่านเองก็สามารถดูวันเกิดของท่านเทียบกับวันที่ปกหน้าคลิปได้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยค่ะว่า ดวงชะตาของชาวราศีเมถุนจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรไปฟังกันค่ะ ดวงชะตาของชาวเมถุนนะคะ ในช่วงวันที่ 1-15 กรกฎาคม ดาวอาทิตย์ดาวราชาโชคยังคงทับลัคนาชาวเมถุนอยู่ รวมถึงดาวพระเกตก็ย้ายเข้าสู่เรือนการเงินของชาวเมถุนด้วย ดังนั้นภาพรวมของการเงินการงานของชาวเมถุนอย่างละเอียดเดี๋ยวเราไปฟังกันต่อค่ะ ดวงชะตาของชาวเมถุนในช่วงวันที่ 1-15 กรกฎาคม ดาวอาทิตย์ยังคงเป็นราชาโชคอยู่ในลัคนาของชาวเมถุนนะคะ ส่งผลให้ช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกรกฎาคมยังคงมีโชคลาภเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของเพื่อนฝูง แวดวงสังคม มีโชคในเรื่องของการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม กับคนหมู่มาก งานที่ต้องทำงานเกี่ยวเนื่องกับหลายฝ่ายหลายแผนก อันนี้จะได้รับผลดีค่ะ ดาวอาทิตย์เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับภาพลักษณ์ยศศักดิ์ตำแหน่ง จะมีเกณฑ์ให้ได้ไปเกี่ยวข้องกับการงานที่มีเกียรติ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การได้ไปเกี่ยวข้องกับคนที่มีชื่อเสียงมีขั้นมีตำแหน่ง หรืออาจจะไปเกี่ยวข้องกับคนที่หรืองานที่มีมูลค่าสูง ของที่มีมูลค่าสูงก็เป็นไปได้ค่ะ สำหรับดาวอาทิตย์จะทับลัคนาชาวเมถุนไปจนถึงวันที่ 17 กรกฎาคม ดังนั้นก็จะมีการโคจรอยู่ในเรือนการเงิน และมีมาตรฐานทางดวงดาวเป็นมหาจักร ส่งผลทิศทางแวดวงสังคมของเมถุนมีเกณฑ์จะต้องใช้เงินเยอะนะคะ คือหลังวันที่ 17 กรกฎาคมไปแล้ว เงินก้อนใหญ่ไปกับการลงทุน มีเกณฑ์จะต้องทำโปรเจกต์ขนาดใหญ่ มีเกณฑ์จะต้องหมุนเงินเยอะในเรื่องของงานและผลประโยชน์ค่ะ ต่อด้วยดาวพุธนะคะ มีการโคจรโยกย้ายในวันที่ 4 กรกฎาคมเข้าสู่เรือนการเงิน ส่งผลให้ชาวเมถุนมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับการเงินผลประโยชน์ที่ดีขึ้น ส่งผลให้มีเกณฑ์ได้เงินแบบปุบปับฉับพลัน แล้วก็หลังวันที่ 17 กรกฎาคมเป็นจังหวะที่ดาวพระเกตย้ายมาโคจรร่วมกับดาวพุธ ครึ่งเดือนหลังไปแล้วอาจจะมีการงานที่ติดต่อแบบเร่งๆด่วนๆ เป็นงานที่เร่งรีบ ให้เวลาการทำงานน้อย หรือสิ่งที่รอคอยอาจจะมาได้แบบรวดเร็วแบบไม่คาดคิดค่ะ ต่อไปเป็นดาวพุธค่ะ ดาวพุธเป็นดาวประจำตัวของชาวเมถุน และเป็นเจ้าเรือนพันธุ เพราะฉะนั้นอาจจะมีการไปเกี่ยวข้องกับเรื่องสินทรัพย์มรดก ตึกอาคารบ้านช่อง เรื่องของการใช้สถานที่ในการทำงานทำเงิน อันนี้ก็จะได้ประโยชน์จากมุมดาวค่ะ ผู้ที่ทำธุรกิจกงสี ทำธุรกิจการงานเกี่ยวกับเครือญาติ จะมีความก้าวหน้าดีขึ้นด้วยค่ะ การงานที่เกี่ยวข้องกับการพูดการสื่อสารการติดต่อ อันนี้จะได้ประโยชน์ด้วยเช่นกันสำหรับดาวพระเกตก็จะเข้าสู่เรือนการเงินในหลังวันที่ 14 กรกฎาคมไปแล้ว ส่งผลให้การเงินการทองที่เคยติดขัดก็จะสามารถขอความช่วยเหลือได้ คุณสามารถขอความช่วยเหลือจากการไปไหว้พระหรือว่ามูต่างๆจะได้ผลดีค่ะ เพราะว่าดวงดาวพระเกตนะคะ เป็นตัวแทนของเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดา ผู้ที่ทำงานเกี่ยวข้องกับด้านศาสนาขายเช่าพระเครื่อง อันนี้จะมีเกณฑ์ดีพิเศษจากมุมดาวค่ะเช่นคุณอาจจะมีลูกค้ามากขึ้น ซื้อถูกขายแพง แล้วก็การทำกำไรแบบเร็วๆก็จะเกิดขึ้นได้ และดาวพระเกตอยู่ในเรือนการเงินส่งผลให้การเงินถ้าได้เร็วก็จะเร็วเวอร์ แต่ถ้าสามารถเสียเงินก็สามารถเสียเงินได้แบบรวดเร็วเช่นกัน เพราะว่าดาวพระเกตเป็นดาวกระตุ้นภพเรือนนะคะ ยังไงก็จะกระตุ้นทั้งสองด้านทั้งรายรับและรายจ่ายค่ะ ดาวคู่มิตรดาวอังคารและดาวศุกร์ในเดือนนี้ไปอยู่ในภพเรือนสหัชชะเรียกได้ว่าเวลานี้แวดวงสังคม connection ค่อนข้างมีความสำคัญในเรื่องของการงานและการเงินของคุณนะคะ แต่คุณก็จะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากผลงานในอดีต แต่ในแง่อีกมุมนึงก็หมายถึงว่าคุณอาจจะต้องไปตอบแทนเพื่อนฝูงที่เคยช่วยเหลือ เป็นการคบกันแบบตอบแทนต่างได้ผลประโยชน์ด้วยค่ะ ดาวเสาร์เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องมรณะในช่วงเวลานี้เดินถอยหลังอยู่เล็งไปที่ดาวคู่ศัตรูก็คือดาวอังคารและดาวศุกร์ส่งผลให้ชาวเมถุนมีรายจ่ายเยอะ มีการรั่วไหลทางการเงินค่อนข้างเยอะในมุมของการเลี้ยงดูบริวาร และคนในการดูแลของคุณ อาจจะเรียกได้ว่าคุณต้องหาเงินคนเดียว แล้วก็มีคนมาช่วยใช้ประมาณนี้ค่ะสำหรับดาวเสาร์ที่เดินถอยหลังนะคะ ชาวเมถุนอาจจะมีแนวโน้มในการจบภาระระยะยาว เรียกได้ว่ามีแนวโน้มเคลียร์หนี้สินหมดจบลงได้ แล้วก็คนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับความเจ็บป่วยความตาย เช่นประกันภัย งานซ่อมแซมต่างๆ อันนี้จะได้ผลดี แต่ได้น้อยหน่อยเพราะว่าดาวเสาร์ยังเดินถอยหลังอยู่ค่ะ ยังไงอยากจะให้ระมัดระวังในเรื่องของการดูเรื่องผลประโยชน์ กับผู้ที่ร่วมหุ้นลงทุน มีหุ้นส่วนอาจจะมีความเข้าใจผิดในเรื่องของผลประโยชน์เกิดขึ้นได้ในเวลานี้ เพราะว่าช่วงนี้อาจจะเกิดความเข้าใจผิดซึ่งกันและกัน จนถึงต้องตัดจบสิ้นสุดของการร่วมทำงานร่วมกันก็เป็นไปได้ค่ะ ด้านการเงินในเดือนนี้นะคะ การงานมีมากขึ้นจากเพื่อนฝูงแวดวงสังคม connection แล้วก็จากผลงานในอดีตส่งผลให้คุณได้งานต่างๆมาได้เพิ่มนะคะ หรือว่ามีงานเพิ่มเสริมพิเศษเข้ามาในช่วงเดือนนี้ค่ะ สำหรับด้านการเงินแล้วก็โชคลาภ เนื่องจากมีดาวพระเกตุและดาวพุธมาเป็นตัวช่วยส่งเสริมสนับสนุนกันอย่างดีนะคะ การขอพรไหว้พระก็จะส่งผลให้คุณสมหวังได้ง่ายขึ้น เพื่อนฝูง connection ก็จะมาส่งเสริมสนับสนุนอีก ให้ได้เงินได้งานมากขึ้นในช่วงเดือนนี้ แต่ยังไงก็จะเป็นเชิงที่อาจจะเข้ามาเคลียร์ตัดจบหนี้สินค่าใช้จ่ายให้จบลงได้ค่ะ ด้านความรักและความสัมพันธ์สำหรับคนที่มีคู่อยู่มีแฟนอยู่แล้วในเดือนนี้ ดาวพฤหัสยังคงส่งผลดีในเรื่องของคู่ครองในเดือนนี้ เนื่องจากเป็นราชาโชคในภพลาภผล คุณจะได้รับผลดีด้านการช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุน มีความรักความเข้าใจกันในช่วงเดือนนี้เป็นพิเศษ มีความสุขด้านความรักดีค่ะส่วนคนที่ยังโสดช่วงนี้ถือว่ามีเสน่ห์มาก จะมีคนที่มาถูกใจคุณแล้วคุณก็ถูกใจเขา อันนี้จะเข้ามาทำความรู้จักกันได้จากแวดวงสังคมหรือคนแนะนำ หรืออาจจะมาจากโลกออนไลน์ก็ได้ค่ะ ด้านความรักไปแล้วนะคะ มาต่อที่ด้านสุขภาพและเรื่องที่ต้องระวังสำหรับดาวมรณะคือดาวเสาร์ที่เดินถอยหลังอยู่ คนที่มีโรคเดิมโรคประจำตัวจะมีเกณฑ์ดีขึ้นในช่วงที่ดาวเสาร์เดินถอยหลัง แต่ก็ต้องระวังเรื่องโรคเครียดโรควิตกกังวล ส่งผลให้อาหารไม่ย่อยนอนไม่หลับกินข้าวไม่ลง อันนี้ก็จะเกิดขึ้นได้ แล้วก็ระวังเรื่องอุบัติเหตุจากการเดินทางต่างๆไว้ด้วยนะคะ อาจจะมีเกณฑ์เสียเลือดได้ง่ายเนื่องจากดาวพุธเล็งดาวเสาร์ค่ะ โดยสรุปแล้วในช่วงเดือนนี้ของชาวเมถุนนะคะ การงานที่ดีจากเพื่อนฝูง แวดวงสังคม หรือดีจากผลงานเก่าๆที่เราเคยทำมา ทำให้เรามีงานเข้ามามากในช่วงเดือนนี้ สำหรับด้านการเงินก็ดีขึ้นเพราะมีตัวช่วยมาเพิ่ม แต่ก็มาพร้อมกับค่าใช้จ่ายและภาระความรับผิดชอบเช่นกัน แต่ยังไงก็มีความไหลลื่นคล่องตัวมากขึ้นกว่าเดือนก่อนแน่นอนค่ะยังไงรับความเฮงความปังแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทีมงาน THE PAYAKORN ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ